สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับผมเนาะ ก็มาเจอกันในวันที่สิบสองนะครับเนาะสิบสองนะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆวันศุกร์เนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับมาเป็นเพียงแค่ตัววิ่งนะครับพี่เนาะ ถ้าใครวิ่งรูดไอ้วิ่งที่เก้าเนี่ยก็เข้าไปในที่ เลขบนนะครับว่าไอ้เลขล่างนะครับเพราะว่าผลที่ออกนะครับหกหนึ่งสี่เก้าหกสี่นะครับพี่พี่หกนี้มาคู่สี่มาคู่ในงวดที่แล้วนะครับไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับผมเนาะหกหนึ่งสี่เก้าหกสี่นะครับเลขล่างชุดหกตัวออกหกหนึ่งนะครับเลขล่างชุดสี่ตัวออกสี่เก้านะครับเลขบนเก้าหกสี่นะครับ ก็คือน่าเสียดายตรงที่ว่านะครับพี่ๆ ถ้าเป็นงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนนู่นนะครับ ของผมเนี่ยจะมาในสามตัวเลยตัวเน้นด้วยนะครับในชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็แนวทางเลขทูบด้วยนะครับในงวดก่อนนะครับ งวดวันที่ วันที่เท่าไหร่นะวันที่เจ็ดนะครับน้องวันที่เจ็ดเนี่ยโอ้โหผมเน้นเลยนะครับเน้นเลยน่าจะเป็นสี่เก้าหกหรือสี่หกเก้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนาะน่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆ นะครับมาออกงวดนี้เฉยเลยนะครับ โอ้นะครับเพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี ก็เสียดายนะครับสำหรับแนวทางเลขทูบเนาะของงวดวันที่เจ็ดนะครับผม นะครับมาออกวันที่เก้านะครับผม ก็นะครับตัวเลขทุกตัวนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าจะออกตัวไหนนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผมเนาะสำหรับในงวดล่าสุดก็มาแค่ตัววิ่งนะครับพี่เนาะตัวรูดนี้หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางวันนี้นะครับวันที่สิบสองนะครับวันจันทร์นะครับผม สำหรับตัววิ่งรูดนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ตัววิ่งนะครับพี่ๆตัววิ่งในงวดนี้นะครับ ตัววิ่งในงวดนี้ผมให้ไปที่นะครับ ให้ไปที่ ห้านะครับผม ส่วนสายรูด นะครับสายรูดผมให้ไปที่ แปดนะครับในงวดนี้นะครับผม วิ่งห้ารูดแปดนะครับ สายรูดนะครับผมก็จะมี แปดศูนย์นะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับผมเนาะสลับสายรูดนะครับผมส่วนสายเจาะนะครับพี่ๆเรามาดูกันนะครับผมจะเจาะให้ห้าคู่นะครับ ส่วนสายเจาะนะครับ สายเจาะผมให้ไปที่แปดศูนย์นะครับผม แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แล้วก็นะครับผมแล้วก็ แปดสี่นะครับพี่ๆเนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับสลับสายเจาะนะครับ ส่วนนะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆส่วนหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็นนะครับพี่ๆก็จะเป็น หนึ่ง แปดหก หนึ่ง แปด ห้า นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับวิ่งที่ห้าลูดที่แปดนะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะแนวทางนะครับก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแต่ว่านะครับหวังว่านะครับวันนี้นะครับจะมาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆก็ถือว่านะครับตัววิ่งตัวลูดก็ถือว่าเด่นนะครับพี่ๆในงวดนี้นะครับเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ